สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องเทยพาทำ มื้อนี้มาได้แบบแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะแสดงแล้วในค่ำคืนนี้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการแต่งหน้าว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้แต่งในรูปแบบของเจ้าของเอง แต่ละคนก็มีเทคนิค หรือว่ามีแบบการแต่งหน้าเป็นของเจ้าของ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัว เดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ช่วงนี้สิเป็นการแต่งหน้าเต้นก่อน เพราะว่าช่วงแต่งหน้ารำก็คือต้องรอให้คอนเสิร์ตแล้ว เฮาจั่งสิแต่งหน้ารำ ก่อนอื่น เดี๋ยวขอทากันแดด ขอทากันแดด หมดแล้ว หมดแล้วเด้อพี่น้องนี่ หมดแล้ว ได้ปาดแล้ว ได้ปาด อันนี้ทากันแดดครับ ทากันแดด ทากันแดด ทา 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 ทากันแดด ทาให้ทั่ว ทากันแดด ทากันแดด ทาให้ทั่ว ทากันแดดให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่ว ทากันแดดเสร็จแล้ว ลงรองพื้นครับ ยอดใส่เป็นของ Cover Mark Y2 Cover Mark Y2 แต้ม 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 แต้มให้ทั่ว พอประมาณครับ แต่งพอประมาณ เอา เฮาใส่พอประมาณนี่ล่ะ รองพื้นเฮาใส่หลายมันเยิ้ม ใส่คอนำ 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 บ่แม่นว่าแต่งแต่หน้า เฮาต้องใส่คอนำครับ ใส่คอด้วยนะ ใส่คอเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ใช่ครับ เกลี่ยให้ทั่ว ครับ หลังจากเกลี่ยรองพื้น Cover Mark เสร็จแล้ว เกลี่ยเสร็จแล้ว ยอดสิเอารองพื้นของ เรฟลอน ของเรฟลอน มาลงแถวนี้อีก แถวนี้นะครับ เพื่อใส่สีจากที่เกลี่ยรองพื้นทั้งสองตัวเข้าหน้าแล้ว ก็จะใส่แป้งบูเต้เบอร์ 3 ถืกๆ ครับ แต่ว่าดี เก็บแถวนี้ เก็บกรอบหน้านะครับ เก็บให้ทั่วเลย เก็บให้ทั่ว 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 สิใส่แป้งตัวหนึ่ง คาเมล่า อันนี้ใส่เบอร์ 2 ครับ เพื่อให้มันขาวขึ้นจักหน่อย เฮาสิตบแถวกลางหน้า กลางหน้านะครับ ตบให้ทั่ว ตบให้ทั่ว ครับ หลังจากนั้น พอทาแป้งคาเมล่าทั่วแล้วก็สิมาใส่ สีขาวเฮ็ดไฮไลท์แถวนี้นะครับเฮ็ดแถวนี้ปาดให้ทั่วเลย ปาดให้ทั่ว ตา ดัง ดังแถวนี้นะครับ ให้มันสว่าง มันสว่าง พี่น้องอย่าลืมเอาคอนำเด้ แต่งหน้าบ่เอาคอบ่แม่นนะครับ ต้องแต่งหน้าแล้วก็แต่งคอนำทาคอด้วยทาให้ทั่วทาให้ทั่ว หลังจากนั้น สิใส่สีน้ำตาลครับ สองหลุมในตำนาน สองหลุมในตำนาน จุ่มสีน้ำตาล ไล่ตามนี้นะครับไล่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  ไล่ไปเลย เฮาไล่เอาสันดังเฮาก่อนว่าดังเฮาบ่คม ไล่ให้ทั่วนะครับเด้อไล่ให้ทั่ว เฮาไล่สีน้ำตาลก็สิได้เป็นแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ ก็สิลัดขั้นตอนการเขียนคิ้ว เขียนคิ้วนี้ ยอดเขียนง่ายๆนะครับพี่น้องบ่ได้เขียนยากเลยเด้ คนอื่นอาจจะใช้สอขีดสอเขียนแบบอาจจะเขียนยากแหน่แต่ว่าก็สิใช้สอแขก สอแขกเป็นแบบนี้ สิหมดแล้วตั้งแต่เปิดวงทีแรก ก็เอาพู่กันมาแต้ม แต้มแต้มครับบ่เขียนยากครับยอดเขียนง่ายๆ สิเขียนไปตามคิ้วเรา เพราะว่าคิ้วเรา บางคนก็สิเขียนง่ายแหน่เพราะว่าลางคนมันคิ้วกันอยู่แล้ว ก็ขีดไปขีดไป ยอดเป็นคนที่เขียนคิ้วบ่ยากครับเขียน เฮ็ดจั่งซี้ครับ เขียนไปตามนี้เลย ลากไปลากไปลากไปเฮ็ดทั้งสองข้างครับนี่ได้สองข้างแล้วเขียนส่ำนี้ได้สองข้างแล้ว นี่แล้วก็สิใช้ เป็นสองหลุมคือเก่านี่ล่ะง่ายๆแต้มสีดำเพื่อที่สิลงให้มันเข้มๆขึ้นอีกจักหน่อย ลงให้มันเข้มๆครับลงให้มันเข้มๆแล้วก็ขีดคิ้วหั้น ระบายใส่ระบายใส่ระบายใส่ ระบายใส่จั่งซี้ สีดำนะครับเด้ออย่าลืมว่าสีดำ เราก็ใส่สีน้ำตาลใส่สีน้ำตาลไล่อีกจักหน่อย ก็สิเป็นคนบ่ค่อยพิถีพิถันเรื่องแต่งหน้านะครับแต่ว่าก็สิอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เรามีเทคนิคจั่งใดในการแต่งหน้า จากนั้นยอดก็สิใช้ อายไลเนอร์ครับ มาขีด ให้มันคมขึ้น ขีดให้มันคมขึ้น ขีดจั่งซี้ครับขีดจั่งซี้เด้อนี่ นี่ขีดไปจั่งซี้ครับ ก็ค่อยๆขีดไปเลยหน่อย ขีดให้ได้ทั้งสองข้าง ครับพอได้เสร็จแล้วเราก็สิได้เป็นประมาณนี้ครับ อาจจะบ่คมอาจจะบ่ละเอียดปานใดเพราะว่าเราแต่งเต้นเราก็บ่ได้เฮ็ดให้คิ้วแบบต้องดำแบบคมคือเราแต่งลำ เราก็ใช้สีน้ำตาลมาเกลี่ยเพื่อเป็นบล็อกตา ครับแล้วก็ปัดเอาครับ ยอดสิเป็นคนบ่ค่อยปัดมาสคาราปานใดเดะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็อาจจะใช้ สีดำนี่ครับ ใช้สีดำตัวนี้เขียนขอบตาจักหน่อย
เอ้า
ครับ
ไม่ได้เข้าสมัครผู้ใหญ่เป็นเดือนใดวะ
นี่ได้แล้วเขียนขอบตาหน่อยหนึ่ง ทีนี้ เราจะใช้ สีส้ม ปัดแก้ม
ไปตัดคะแนนเล่นกันนะ
บ่รู้ว่าของยี่ห้ออิหยังแต่ว่าเห็นมันงามก็เลยซื้อเอาครับบ่แพงดอก
อ๋อ
ตลับละ
เอาค่อยลงเสื้อถอที่ใหญ่
60-70 บาท อันนี้ จะปัดแถวนี้ครับเพราะว่า เราต้องการให้หน้าเรา
ใหญ่สอถอได้เงินดีกว่าผู้ใหญ่เด้อ
เฮ็ดให้หน้าเราแบบ V shape เราก็ต้องปัดเฉลียงจั่งซี้ ปัดสีส้มจักหน่อย
ไปตัดคะแนนเล่นกันนะ ค่าสมัครจากบ้านเนาะ
ปัดสีส้มครับ เก็บแถวนี้
สอถอได้เงินดีกว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นห้องตำบลได้ใหญ่สอถอ
เป็นคน บ่ค่อยพิถีพิถันในการแต่งหน้าปานใดครับ
ระดับเขตคุณเนาะสอถอ
แต่ว่าก็
บ่มีอบตก็บ่เป็นหังบ่มีผู้ใหญ่บ้านก็บ่เป็นหังว่าจัง
อาศัยแบบ ขึ้นไว แล้วก็เร็ว
แม่นใหญ่ ในเขต
การแต่งหน้าแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะผู้ใดแต่ละคนก็ต่างมีเทคนิคในการแต่งหน้าแตกต่างกัน
เทศบาลน่ะมันจะเป็นสทหมด เคยเห็นแบบเทศบาล
แต่ว่าอันนี้
เอาเคยสมัครสทมาเลยละใหญ่
เราสิเฮ็ด ตามสไตล์เรา ผู้ใดสิแต่งจั่งใดนอกเหนือนี้ก็บ่ผิดครับ
บ่แม่นตะกุมได้คือเก่าติ
บ่ผิดเพราะว่าการแต่งหน้ามันบ่มี ลิมิต
ทางกงเด้ตะกุมอะเงินหลายเนาะเงินนี้ก็แพงเงินกงได้ยาย
สิ้นสุด ทุกคนสามารถแต่งไปจั่งใดก็ได้ แต้มไปจั่งใดก็ได้ ว่าจะแต้มเข้าไปแล้วเจ้าของมั่นใจเจ้าของงาม
ไม่อย่างเงิน
ก็สิประมาณนี้ครับ
เช่นบ่วันสนบ้านน่ะดงอ่ะว่าแต่ไอ้สร้างไอ้ได้เปลี่ยนไล่อะเห็นบ่ซั่นนะ
ประมาณนี้ วันนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทาลิป
พี่น้องไล่อะแห่มากันนั่งอย่างเดียวเงินเขา
นะครับว่า จะทาลิปเป็นลิป สีนูด
ลงไปหาคะแนนเล่นก่อนนะ โอ้ยสมัครผู้ใหญ่เตี้ยนใหญ่เตี้ยนะ
สีนูดสีนูดสีนูด
โอ้ย
ก็บ่เข้มหลายครับบ่เข้มเราก็ทา
อยู่บ่ได้เป็นอยู่ติล่ะ โอ้ยสู้ไปยังห้ามได้บ่เนาะ
ทาเนี่ยครับทา
แม่นอยู่ <laughs> คนน่ะไม่ลงไปตัดคะแนนเล่นกันนะแต่เนาะค่าสมัคร500ก็เขาว่า
ทางพู้นเพิ่นก็กำลังโสกันเรื่องเลือกตั้งครับ
เนาะแค่ค่าสมัคร 500
ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเลือกตั้ง
เช็คเบิดแล้วเด้ ยายอันคันสั้นนั่นวันที่ 20 เดือน
ครับ
พวกเรียนก็แต่งเด้อ
ก็ แล้วก็จะแต่งหน้าประมาณนี้ บ่รู้ว่า งามบ่ แต่ว่าก็แต่งส่ำนี้ครับ บ่แต่งอิหยังมากมาย ก็สิแต่งส่ำนี้
ยาย คันสั้น คันมีหยังยายก็โทรมา
กะคลิปนี้กะ
เงินเบิดอ่ะ
เสร็จสิ้นส่ำนี้ครับ
บ่เห็นโห
เดี๋ยวต่อไป คันมีเวลากะสิเฮ็ดคลิปอื่นๆ ให้เบิ่ง แต่ว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปให้หยังค่ะ ฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามช่องเทยพาทำ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
ไม่ใช่เฮ็ดเห็นมันบ่ได้นี่ครับ เพราะว่า
เตรียมตัวรอแสดงก่อนครับ